ว่าเราก็เคยอยู่ด้วยกันนะคะ มาตั้งห้าปีแล้วแต่งงานจดทะเบียนกันตั้งแต่คบกันเลยนะ จดทะเบียนกันก่อนแล้วก็มาแต่งงานแต่งทีหลังก็รู้สึกเสียใจเต้ยเขาก็เป็นคนดีค่ะก็ขออโหสิกรรม ที่เคย ตัวเองอาจจะเคยทำไม่ดีกับเขาก็ ขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันแล้วก็จะขอไปวันเดียวนะคะคือวันเผาจะไม่ขออะไรมากก็จะบอกอยากไปเคาะโลงบอกเต้ยว่า เราต่างคนต่างอยู่แล้วคือเราไม่รู้จักกันแล้ว เราจะไปวิ่งบุตร เรื่องบุตรบุญธรรมเนี่ยวิ่งประมาณปีกว่านะคะกว่าจะผ่านคือเอาลูกของลูกสาวค่ะน้อง ชื่อเดิมน้องนลินพรปัญญาใส เปลี่ยนมาเป็นเด็กหญิงจันจิราสุรันกุล ซึ่งเป็นลูกสาวคนเดียวของคุณสมพันธ์สุรันกุลค่ะไอ้พินัยกรรมตัวเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยเขียนให้ลูกให้หลานเขาหรือว่าให้ญาติพี่น้องเขาก็ ญาติพี่น้องเขาควรรับ